สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมลุงแคท My-Html ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวในป่านะครับ เป็นเรื่องของคุณก้องครับที่ฝากมาเล่านะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า เจอดีวันเข้าป่า แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมรบกวนทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ผมชื่อก้องนะครับ เป็นเจ้าของเรื่อง ผมทำงานเป็นพนักงานบริษัทที่หนึ่งครับ ในวันหยุดวันว่าง ผมชอบนัดกวนเพื่อนของผมนะครับ ไปเที่ยวยาววันหยุด โดยพาหนะในการขับขี่ของผมคือมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ในครั้งนี้ผมได้รับการชักชวนจากน้องในกลุ่ม เขาทักมาทาง เอ็ม เอ็น ว่าจะไปเที่ยวกับเขาไหม เขามีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งชักชวนเข้าไปเดินป่า ในช่วงวันหยุดยาวห้าวันที่จะถึงนี้ เขาจึงถามผมว่าอยากจะลองไปเดินป่าสักครั้งด้วยกันไหม ซึ่งปกติผมเป็นสายขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวอย่างเดียว ไม่เคยเดินป่าเลยสักครั้งครับ ผมก็เลยสนใจในการเดินป่าครั้งนี้ แล้วก็ตอบน้องเข้าไปว่าอยากไปด้วยครับ เขาก็บอกผมว่างั้นเวลาที่เหลือพี่ก็เตรียมของตามนี้เลยละกันครับ น้องเขาก็ให้รายละเอียดผมมา บางชิ้นผมก็มีแล้ว บางชิ้นผมก็ยังไม่มี ซึ่งก็ต้องซื้อหากันไปครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันจริง พอถึงวันนัด ผมกับสมคิด น้องที่ชักชวนผมนะครับ เขาชื่อสมคิดครับ ก็ไปที่นัดหมายกันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง เวลานั้นประมาณห้าทุ่ม โดยการไปครั้งนี้ ไปกันด้วยรถกระบะครับ เพราะเส้นทางที่พวกเราจะไปนั้น มันค่อนข้างโหดสำหรับรถธรรมดามาก ต้องเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น ถึงจะเข้าไปเส้นทางแห่งนี้ได้ ในสมัยก่อน การเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ที่เป็นพวกอุทยานหรือเป็นป่าก็ดี ยังไม่ค่อยเข้มงวด เพราะมีหลายๆกลุ่มเดินทางด้วยรถแบบนี้ ก็สามารถเข้าไปเที่ยวด้วยกันได้ ช่วงที่ผมเข้าไปมันเป็นหน้าฝนนะครับ ซึ่งถ้าเวลาฝนตกแล้ว ทางค่อนข้างเละและเป็นหลุมเป็นบ่อมาก ช่วงนั้นเราไปกันทั้งหมดสามคันครับ พอช่วยกันได้ ถ้ารถใครมีปัญหา เราเริ่มออกเดินทางกันจริงๆจังๆก็ราวๆตีหนึ่งครับ พวกเราเดินทางกันไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาเช้ามืด ก็จอดนอนพักทั้งรถทั้งคน และเมื่อเวลาตอนเช้าเราก็เตรียมซื้อกับข้าวของสด เตรียมตัวเข้ากันไปในป่า พวกเรามีแผนกันว่าเราจะอยู่ในป่าสามวันสองคืนครับ พอในกลุ่มเลือกซื้ออาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มานั่งรวมตัวกันที่ร้านข้าวแกงข้างทาง และวางแผนการเดินทางกัน คนในกลุ่มมีประมาณ สิบสาม คนครับ สำหรับในทริปนี้ พอพวกเราคุยกัน จนทราบรายละเอียดการเดินทางแล้ว พวกเราก็เดินทางกันต่อครับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า หลังจากพวกเรากินข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เดินทางต่ออีกประมาณ หกสิบ กิโล ก็ถึงที่หมายครับ ตลอดเส้นทางที่เราจะเจอ เราจะเจอทั้งภูเขา หมู่บ้าน สลับกันไปมา พวกเราทั้งสามคันก็ขับกันไปเรื่อยๆครับ จนถึงลำธารทางเข้าป่า พวกเราก็วิทยุคุยกันครับ กับอีกสองคันที่เหลือว่าจะเข้ากันเลยไหม ซึ่งในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายแก่ๆครับ พอวิทยุคุยกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ความว่าให้เข้าเลย ซึ่งถ้าเข้าไปในตอนนี้ ก็น่าจะถึงจุดที่เราพักจุดแรกประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็นครับ พอพวกเราขับกันไปเรื่อยๆ บรรยากาศสองข้างทาง มันธรรมชาติสุดๆครับ มีทั้งเสียงนกร้อง เสียงจักจั่น เสียงจิ้งหรีด มันคนละความรู้สึกกับที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวมากเลยครับ มันดีกันคนละแบบ พวกเราขับรถกันไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็น หมอกเริ่มลงมาแล้ว ทำให้มองทางลำบาก ทางก็เริ่มลึกขึ้น ดินที่มีฝนตก ทำให้เป็นแอ่งน้ำ ทำให้การเดินทางลำบาก ใช้ระยะเวลามากยิ่งขึ้น นี่ก็ใกล้เกือบหกโมงเย็นแล้ว แต่พวกเรายังไปไม่ถึงจุดหมายเลยครับ พวกเราใช้เวลาเดินทางนานกว่าแผนที่กำหนดไว้ ในป่าก็เริ่มมืดลง บรรยากาศมันช่างต่างกับตอนกลางวันมากเลยครับ ยิ่งมองเข้าไปในจุดที่เป็นต้นไม้ใหญ่ มันก็ยิ่งน่ากลัวครับ พอรถเคลื่อนผ่านไปได้สักพัก ผมมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ผมเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ เป็นคนใส่ชุดสีเขียวคล้ายๆทหาร ตามตัวเหมือนโดนไฟไหม้ ลักษณะหน้าของเขาสีดำคล้ำ ตอนนั้นผมคิดว่าผมตาฝาดไปครับ แต่พยายามขยี้ตาแล้วมองไปอีกครั้ง แต่ก็ยังเป็นภาพลักษณะเดิม เขายืนอยู่ตรงหน้าผม จังหวะต่อมาเป็นจังหวะที่รถต้องขับเข้าไปใกล้ๆกับกับต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น เมื่อตรงเข้าไปใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ ผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆจางหาย ลักษณะการจางหายของเขา เขาคล้ายๆจะเป็นเงาดำแล้วค่อยๆเลือนหายไป ตอนนั้นผมกำพระที่คอไว้แน่นมากเลยครับ ฝ่ามือชุ่มไปด้วยเหงื่อ พอรถเริ่มห่างจากต้นไม้นั้นไปไกล ผมก็เริ่มตั้งสติได้ครับ ก็เลยถามคนบนรถว่าเห็นภาพเดียวกับที่ผมเห็นไหม ทุกคนตอบกลับมาเป็นเสียงเดียวกันครับว่าไม่มีใครเห็นสักคนเลย หรือว่าตัวผมเองตาฝาดไป แต่ภาพที่ผมเห็นมันเป็นภาพที่ชัดมาก ผมยังคงเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจ กลุ่มของพวกเราใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงในการเดินทาง ก็มาถึงในจุดพักแรก พวกเราแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม โดยกลุ่มแรกจะเตรียมตัวการกางเต็นท์ ส่วนกลุ่มที่สองจะช่วยกันหุงหาอาหาร ในการกางเต็นท์ครั้งนี้ต้องกางแข่งกับเวลา เพราะว่าตอนที่เรามาถึงมันก็ฟ้ามันก็มืดมากแล้ว ผมยังเป็นมือใหม่สำหรับการเดินทางในวงการนี้ พี่ในกลุ่มก็เลยถามผมว่าผมหุงข้าวเป็นไหม ผมก็ตอบว่าผมหุงเป็นครับ เขาก็เลยให้ผมไปช่วยพวกผู้หญิงในการหุงหาอาหาร จุดที่พวกเราตั้งเต็นท์ในครั้งนี้อยู่ไม่ไกลกับริมธารมากนัก ผมเดินไปริมลำธารเพื่อจะไปตักน้ำเพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาหาร ผมและพวกผู้หญิงก็ช่วยกันทำกับข้าว พวกเราเริ่มลงมือทำกันไปสักพัก จู่ๆบริเวณเต็นท์เราก็มีลักษณะคล้ายๆหมอก หมอกนี้ลงจัดมาก บรรยากาศในป่าเวลาหัวค่ำเงียบมาก ถ้าเปรียบเทียบเวลานี้ เวลาอยู่ในเมืองยังเอะอะเสียงดังกันอยู่เลย แต่ในป่าเวลานี้กลับเงียบสนิท คืนนี้คงหนาวแน่ๆ พี่เอพูดขึ้นมาลอยๆ หลังจากทีมผู้ชายลงมือกางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งรวมตัวล้อมวงกันเพื่อรอกินข้าวเย็น พวกผู้หญิงทำอาหารเสร็จเรียบร้อย พวกเราทุกคนก็รวมตัวนั่งกินอาหารและคุยกันอย่างสนุกสนาน พอเวลาผ่านไปสักพัก หมอกก็เริ่มลงจัดมากขึ้น ผมดูนาฬิกาที่ข้อมือ มันเป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆและรอบๆตัวทุกอย่างก็เริ่มโดนหมอกปกคลุมจนมองอะไรแทบไม่เห็น บางคนในกลุ่มก็เริ่มเข้าเต็นท์เพื่อจะไปนอนแล้ว บางคนก็ยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้แคมป์ที่พวกเรานั่งกินอาหารกันตอนหัวค่ำ ผมก็นั่งคุยกับสมคิดและพี่เอ ซึ่งเราทั้งหมดนอนเต็นท์เดียวกันครับ แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะจากอะไรบางอย่าง มันเป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัวมาก เสียงนั้นดังมาจากชายป่าริมลำธารอีกฝั่งครับ พวกเราที่นั่งอยู่ด้วยกันมองไปทางริมน้ำด้านที่มีเสียง ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีกลุ่มควันสีดำที่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตัดกับแสงเดือนที่สว่างมาก เพราะคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายครับ ควันดำนั้นค่อยๆลอยเข้ามาบริเวณที่เรานั่งอยู่ ผมตัวแข็งไม่กล้าขยับไปไหนเลยณเวลานั้น เราทั้งสามคนเหมือนโดนอะไรสะกด ต้องให้จ้องมองอยู่แบบนั้น และเงาดำก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ริมน้ำ แต่เงาดำนั้นก็ไม่ได้ข้ามฝั่งริมลำธารมานะครับ สักพักเงาดำนั้นก็วูบหายไป ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เหมือนตอนที่ผมเจอตอนเย็นวันนี้ มันใช่ดวงวิญญาณเดียวกันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พอเงาดำนั้นหายไป เราทั้งสามคนก็เหมือนหลุดออกจากภวังค์ สมคิดลุกขึ้นโดยไม่พูดอะไรกับใคร เดินตรงเข้าไปเต็นท์ทันที ผมก็เลยหันไปมองหน้าพี่เอ พี่เอแกพยักหน้าให้ผม แล้วแกก็เดินเข้าเต็นท์ไปอีกคน ผมก็เลยเดินเข้าเต็นท์เป็นคนสุดท้าย ผมจะเอ่ยพูดขึ้น พี่เอก็เลยพูดว่าไอ้น้อง เดี๋ยวมีอะไรเราค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้เช้านะ เอ็งเชื่อพี่เถอะ ผมก็ได้แต่ตอบว่าครับ แค่นั้น ทุกคนไม่พูดอะไรกัน ล้มตัวลงนอนจนถึงเช้า พอตอนเช้า ผมก็ตื่นขึ้นมาและออกมานั่งที่ล้อมวงกันเมื่อคืนนี้ พี่ในกลุ่มที่นอนอีกเต็นท์ เขาก็ยื่นกาแฟมาให้ผม ผมยกมือไหว้และรับกาแฟมา ผมก็เลยถือกาแฟและเดินไปที่ริมลำธาร บรรยากาศเวลานี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ มันธรรมชาติสุดๆ พอผมจิบกาแฟหมด ผมก็เลยกลับมาที่ล้อมวงอีกครั้ง และคุยกันเรื่องเมื่อคืนกับสมคิดและพี่เอ สรุปทุกคนเห็นเหมือนกันหมดครับ เราสามคนก็เลยเล่าให้คนในกลุ่มที่เหลือฟัง พี่คนที่อาวุโสที่สุดในทริปนี้ แกก็พูดขึ้นว่า ขึ้นชื่อว่าป่า มันมีสิ่งลี้ลับอยู่แล้วไอ้น้อง พวกเราทำอะไรไปเราต้องเคารพ อย่าไปลบหลู่เขา แล้วพวกเราจะอยู่แบบไม่เป็นอันตรายแน่นอน ในระหว่างที่พวกผู้ชายคุยกัน พวกผู้หญิงก็ทำกับข้าวเสร็จพอดี พวกเราทุกคนก็กินข้าวเช้ากัน และช่วยกันเก็บเต็นท์เพื่อเดินทางกันไปต่อ คืนต่อมาพวกเรานอนกันที่จุดที่สองในป่านี้ ก็คล้ายๆคืนแรกครับ หมอกลงหนา พวกเราก็นั่งล้อมวงกันอีกเช่นเคย สักพักก็เข้านอนเต็นท์ใครเต็นท์มัน แต่ผมสังเกตว่า ในคืนนี้มันมีเสียงคล้ายๆกับคืนแรก เสียงนั้นมาวนเวียนใกล้ๆบริเวณเต็นท์ที่เรานอนทั้งคืน พอรุ่งเช้าของวันที่สาม ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่พวกเราจะต้องเดินทางออกจากป่า กลุ่มของเรามีรถคันหนึ่งติดหล่ม พวกเราในกลุ่มจึงช่วยกันเพื่อนำรถออกจากหล่มไปเวลาหลายชั่วโมง แต่ก็ยังไม่สามารถหลุดออกจากหล่มนี้ได้ ซึ่งในเวลานั้นเป็นเวลาที่ฝนตกหนักมากๆ พี่ๆลงความเห็นว่าถ้ายังลากรถขึ้นมาไม่ได้ คงต้องนอนที่นี่อีกคืน มันเหมือนมีอะไรทำให้พวกเราต้องนอนที่นี่อีกคืนหนึ่งครับ เพราะรถไม่สามารถไปต่อได้ ในคืนนี้พวกเราก็เลยตั้งเต็นท์เหมือนเดิมครับ แต่อาหารก็ไม่เหลือเพียงพอ เพราะว่าเราเตรียมอาหารมาแค่สำหรับสองคืนเท่านั้น ในคืนนี้ก็ต้องพึ่งมาม่ากับอาหารกระป๋องไปก่อน ในคืนนี้ลมแรงมากเลยครับ แรงถึงขนาดที่เต็นท์ที่ปักสมอบกอันใหญ่ๆแทบจะเอาไม่อยู่ สักพักฝนก็ตกแรงมาก และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆครับ แต่สักพักหนึ่งฝนก็หยุดตกสนิทแบบไม่น่าเชื่อครับ พอฝนหยุดตกแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงพวกกบอึ่งอ่างร้องกันในป่าละงม ทุกคนเริ่มเข้านอนกันแล้วครับ ผมก็กำลังเริ่มจะหลับเหมือนกัน กำลังเคลิ้มๆอยู่ดีๆ ก็มีมือมาสะกิดที่หลัง ซึ่งเป็นมือของสมคิดนั่นเอง สมคิดบอกว่า พี่พี่ ผมปวดท้องครับพี่ รบกวนหน่อยครับ ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยพี่ ผมในตอนนั้นก็เริ่มงงเงีย แต่ก็บอกน้องมันไปว่า เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยว พี่ไปเป็นเพื่อนแล้วกัน ผมกับสมคิดออกไปนอกเต็นท์ ซึ่งในตอนนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้ สมคิดเลือกจุดที่จะปลดทุกข์ได้แล้ว และบอกผมว่า พี่ พี่จะไปไหนนะ รอผมแป๊บเดียว ผมก็เลยตอบมันไปว่า เออ พี่ไม่ไปไหนหรอก รีบๆขี้เถอะ จะได้รีบไป ในจังหวะนั้นที่สมคิดเริ่มปลดทุกข์ ผมก็ยืนรอมันไปเรื่อยๆ สักพักผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันดังมาจากบริเวณพุ่มไม้ใกล้ๆกัน ต้นไม้ก็ยังไหวๆอยู่เป็นระยะ ด้วยความสงสัยผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆบริเวณต้นไม้นั้น และเอาไฟฉายส่องเข้าไป แต่ปรากฏว่าภาพที่ผมเห็นอยู่ ผมเห็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับคนตัวเล็กๆผอมมาก กำลังนั่งยองๆ ในปากกำลังเคี้ยวอึ่งอ่างหรือกบหรือไม่ก็คางคกนี่แหละ พอผมส่องไฟไป มันหันคอกลับมาอย่างทันควันเลยครับ ผมเห็นภาพในปากมันเป็นสีแดงชาด กำลังเคี้ยวอย่างเมามัน ผมตกใจมากครับ ร้องไม่เป็นภาษาดังลั่นเลยครับ จนสมคิดตะโกนถามผมมาว่า พี่พี่พี่เป็นไรไปครับ เหมือนเสียงตัวประหลาดมันได้ยินเสียงสมคิด มันก็เลยไหวตัวกระโดดเข้าไปในป่าหายไปกับความมืด ทุกคนในเต็นท์ได้ยินเสียงผมร้องตะโกน ก็เลยออกจากเต็นท์มาดู พอสมคิดทำธุระเสร็จก็เดินตรงมาในจุดที่ผมยืนอยู่เช่นกัน สิ่งที่ยังเป็นหลักฐานที่เหลือไว้ก็คือซากอึ่งอ่างที่โดนฉีกกินเนื้อตกอยู่บริเวณพื้น พวกเราทุกคนมามุงดูกัน พี่คนที่อาวุโสที่สุดก็บอกว่า ที่เอ็งเห็นน่ะ น่าจะเป็นผีโพง ฝนตกมันก็เลยออกมาหากบหาเขียดกิน ในป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากนี้ มีผีพวกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก และพอเหตุการณ์นี้ผ่านไป ทุกคนก็แยกย้ายกันไปนอน มีแต่ผมสมคิด พี่เอ ที่ยังนอนคุยกันอยู่ในเต็นท์ พี่เอก็เลยเล่าให้ฟังว่า อาจเป็นผีโพง เป็นผีของคนที่มีวิชาอาคม ปล่อยออกมาหากินก็ได้ ป่าแถวนี้มันเป็นป่าใกล้กับประเทศเพื่อนบ้าน สมัยก่อน แกก็เคยเจอเหมือนกัน ตอนมาเที่ยวป่าแรกๆ แต่พี่เอเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เจอชัดอย่างที่ผมเจอแบบนี้ คืนนี้ผมก็นอนโดยสวดมนต์ และเอามือกำพระที่คอแน่น และก็คิดขึ้นได้ว่า อาจเป็นเพราะว่าผมห้อยพระไว้ที่คอ ผีโพงมันเลยไม่กล้าเข้ามาตอนที่มันเจอผม ในคืนนั้นผมก็เลยนอนกำพระไว้จนตัวเองนอนหลับไป พอตอนเช้าฝนก็ไม่ตกแล้ว ทำให้สภาพถนนดีขึ้นกว่าเมื่อวาน พวกพี่ๆช่วยกันลากรถคันที่ติดหล่มออกมาจนได้ และพวกเราก็เดินทางออกจากป่า นั่นเป็นประสบการณ์การเที่ยวป่าครั้งแรกของผม และผมก็ยังจำได้ไม่ลืมจนถึงทุกวันนี้ครับ กับเรื่องราวลี้ลับที่ผมเจอ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังเรื่องของผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของคุณก้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม สวัสดีครับ